ฝากไว้กับพี่กับน้องไอ้เด้อนี่เนี่ยหนังเรื่องเนี่ย
ว้ายพอ
คายอ้อ
ผู้ใดเป็นนางเอกพอก็อยากเห็น
ก็นี่ดิ
ที่
เออถามสัมผัสแล้วแบบ
ปา
อิหยัง
อ่าคุณอ่าอ่า
คุณอีหยัง
อ้อ
ฮะ
คุณอ่าคุณเล่นหนังคายอ้อใช่ไหมครับ
เล่นไม่สิเป็นหยัง
ไม่ มันน่ากลัวไหมครับ ผมอยากรู้ พูดให้พี่น้องผมฟังหน่อย
เรียนมันจะเป็นอย่างประกาศสัมผัส
ประกาศสัมภาษณ์เลย
เจ้าไปสัมผัส
แต่ว่าหนังเรื่องนี้นะที่ตามครับพี่น้อง
อันนี้ว่าว่าที่สัมภาษณ์นู้นนั่นสัมภาษณ์แม่สักวันเพิ่นอยากมีแนวเว้านำบ่จัก
มันเป็นยังไงแม่ มากมือ
มักมือแสก
มาพูดสิ
ใจละมือแสกเสื้อ
นี่ตาจันพูดไปแล้ว
โอ้ย
ครับ
โอ้จันใจ
มือแสก
มาครับมาแม่
มักเล่ามองไหนเนี่ย
ใจ มาเอาผู้สาวเลย
มักเล่ามองไหนเนี่ย
มักเมา มักไอตอนเมา พอใจ พอใจไม่ดีให้บาทได้พอ
โอ้มือ
นั่นแล้วผู้สาวหลายหลายไปจังหวัดใดก็มีแต่ผู้สาวเห็นบ่พุ่นแม่นั่ง
อ่า ฟังมือแซกแล้วบัดนี้
ฝากไว้กับพี่กำลังไอ้เด้อนะครับหนังเรื่องคายอ้อนะครับตอนนี้ถึงไทยทำไปได้เพียง
สาม
บ่ท่านได้บ่ท่านได้พอสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับ
ฮะ
คุยน้ำเรา
บ่ท่านแล้ววิธีเราไหนแม่ บ่แล้วกับเขาหลังเวทีเลยแล้วลงหลัง
บ่แล้วใจเราเลย
ฮะ
เราแค่ว่าเบิด
เราค่ายอ้อแล้วตีมันค่ายอ้อสาวหน่อยบ่มีเหล่าตัวแม่
บ่มีเหรอเขาไปกินเหล้าก็แม่ มีเขากีบ่
อย่าสมองก่อนเด้แม่หมอลำมาท่านลืมอยู่
โอ้ยมีหนึ่งนางอยู่คันแท้
ยัง
วางเว้น
บ่ไม่เดียวกันนี่ติ
บ่คนละคนละย่าย
คันมีนางนางมันบ่ได้คือสิบ่ยังดอกบ่ได้
โจ้จักบ่พอ
อะไร
คอยนึกว่าเป็นเหล้าไปเก็บของห่างหาย
ใช่ยัง
ที่แท้บ่แม่นมันเป็นขวดเหล้าโจ้ ป๊าด
ฮะ
เอียงก่อน
สิให้กินบ่เหล่า
พูดได้แม่ร้านค้าเออขายเหล้าให้เราได้แม่
กินนั่น
เอ้า
ไม่ คือว่าซะ อุ้ยปล่อย
เอ้ยบ่ได้เห็นบ่ได้ดัดดอกฟันลาตัว
เป็นยังก็พอ
อุ้งยิงมากเขารับติดประตูมาก
มันเสียเงิน
บอกไปได้รับตะพ่อนบ่พอ
เอาฝากเขามาแล้วพี่น้องได้ไกลสิฮอดเวลาเวลาแล้วตอนนี้สอง
เอียงก็แม่
ยังเกือบเสียโอ้ยก็สมควรได้เสียตอนนี้จะน้อยก็ส่งเสียกันวางสนะ
เกือบเสีย
อืม
อะไรก่อนแม่ กินเหล้าโอ้ยเขาว่ากินเหล้ากันหรอกอยู่นี่
แม่น
หาเปิด
เพิ่นว่าโอ้
หาเก่งเรา งอ
แม่เพิ่นว่าโอ้ชาวพุทธหยุดเมาหยุดเหล้าเสีย
เออ
เก็บเงินทองกองไว้
เออ
ฮะ
โอ้ยพี่อยากให้มีเบอร์ออกมาเนี่ย คือจะคือจะเข้ากันเนาะ
เฮ้ย
คุณผู้ใดยืนอยู่เจ้าหอนั่นบ่
โอ้ป้าตัน
ได้ล่ะ
มายืนมายืนไพ่แค่โกโก้สิเนี่ยแหละ
โอ้ อุ้ย แค้นไอ้แค้น พอดีเลย มาหนีก่อนมาหนีก่อน
บ่บ่ต้องมาดอก
ไปหยังพอ
ไปแต่งหน้าเลยบ่ต้องมากันลงแล้ว
โอ้จะน้อยกันลงแล้ว
เออมายามพี่ยามน้องเนาะ
โอ้ทอนสิบ
ทอนสีทอนสาม
มีเงินสิบทอนเล่าบ่ บ่มี
บ่มี
เอามาให้ยี่สิบรถแม่มันยังบ่ขาด
เราค่ายอ้อยยังมาบ่มีบ่มีเหลา มีแต่หนังเรื่องค่ายอ้อ
เว้ยเนาะ มาพอตะเว้นเดี๋ยวเนาะ
นี่แหละมันว่าผิดคู่ผิดค่ายอย่างนี้
นี่ติพอ
นี่แหละในเรื่องในเรื่องของหนังเรื่องคายอ้อเนี่ย
โอ
บอกว่าเราคู่เราค่ายเนี่ยจะไปต่อยไปต้อง
้ ครับ
ทำไมมันมาล่ำ
บ่น้ำเล่าก็เล่าก็บ่แล้วเด้บ่
ใจ
นั่นล่ะ
ที่หลานต้อเบาจังเบาเปลี่ยน
โอ้ย
ไปแล้วจะน้อยไปนางบอกอยู่บ้านคู่กูเดียว เออ เอาเอาแม่ลูกก่อนแม่
อบอบอุ่นใจมายามพี่น้องทั้งศรีสะเกษน้ำใดก็ถือว่า
แม่นครับผมแม่น
เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับของสาวหน่อยเพียงแพงปีที่แล้วลอยก็งาน
แม่นครับ
มาอยู่นี่ปีนี้ก็สิมืออื่นก็สิไป ทั้งอำเภอโนนคูน
อำเภอโนนคูน
เออศรีสะเกษฟังทั้งกันตะล่มนะครับ
ครับผม
มือฮื้อก็สิย้อนกลับผ่านมาทางนี้อีกทีนึงนะครับมาบ้านแค้น
อ่ะ ละนะครับ
เออตำบลบานธาตุนะครับ
ไปเตรี้ยมตัวแต่งหน้าแล้วครับพี่น้อง
จ้า
อำเภอรัตนบุรี
โอ้รัตนะ
เออวนๆเวียนเวียนอยู่นะวันที่สามสิบเอ็ดอุ้งอิง
ไปสิพาพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศด้านหน้า
วันที่สามสิบเอ็ดเล่นที่ไหนนะลูก
นะครับคนกำลังหลั่งไหลเข้ามานะครับพี่น้อง
บ้านลา
โอ้บ้านหลวงคู่
บ้านลาอยู่ไหน บ้านน้องคู่
บ้านหลวงคู่
วันที่สามสิบเอ็ดแมนไปขึ้นบ้านใหม่น้ำลูกสาวน้ำ
ครับ
นะครับงานขึ้นบ้านใหม่อุ้งอิงวันที่หนึ่ง
ครับผม
เล่นในสาวหน่อยไปงานวันที่สามสิบเอ็ดโอ้ยพี่น้องไปให้แรงเชียร์แรงใจในเด้อนะครับที่ศรีสะเกษ
แต่ว่าได้กันพอดีเลยเนาะพอเนาะ
แม่เจ้าเจ้าพ่อต้องไปก็ได้เจ้ารัดอยู่วันธาตุก็ได้
เออ
เออเจ้าพ่อต้องไปบรรทุกคู่เจ้ารัดอยู่วันธาตุนี่ก็ได้ นะฮะ
อาแม่เจ้ากินเหล่ากาไหนคือมาเมากับหมูแท้ ยืมผมยังไงผมข่อยมันเป็นผมแท้ได้บ่อยู่ โอ้ย เหนื่อยเด้
เอาเข้ามาแล้วพี่น้องอีกวันจะกี่นาทีแล้วนะครับตอนนี้ สองทุ่ม กับอีกสี่สิบนาทีเหลือเวลาอยู่ประมาณสิบนาที
ครับผม
นะครับทาง ประธานกับสิขึ้นสู่บนเวทีนะครับในขณะที่
ครับผม
รอสิบนาทีนี้นะครับขออนุญาตส่งเครื่องให้กับทางพี่มอสนะครับมือเอก
ครับผม
มือทอง
อู้
ไม่ธรรมดา
ระดับประเทศเลยครับมือ
ระดับประเทศเนาะนะครับมาพี่มอสเปิดเพลง จักหน่อยถาทางเจ้าภาพเนาะ
ความถ่าเจ้าภาพ
กอมถาเจ้าภาพประมาณสิบนาทีบนเวทีนะครับก็จะเริ่มเปิดบ้านทำการแสดงถ้าพี่น้องเข้าพักอยู่ในบ้านนะครับบอกต่อกันไปว่าใกล้แล้วเด้อเหลือเวลาอีกอยู่สิบนาทีเท่านั้นครับผลงานการแสดงก็จะเริ่มขึ้นแล้วเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับเบิ้งสาวน้อยแพงต้องเบิ้งตั้งแต่นาทีแรก
นี่พื้นที่ก็กว้างนะครับล้อมกว้างเลยครับว่าเลยอยู่ทุ่งนาอีกคือเก่า
จนถึงนาทีสุดท้าย
พุ่นละหอดเวลาเวลาเลิกล่านะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณทีมงานผู้จัดขอบคุณศิษย์เก่าทุกท่านนะครับและขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกทุกท่านพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษมายำใดอบอุ่นใจคือเก่านะครับขอบคุณครับส่งหน้าที่ให้กับพี่มอสนะครับ
พี่